ตอนนี้ที่มาที่มีเสาอยู่ตรงกลาง มีเสาอยู่ตรงกลาง โบราณเลย ทำรู้แล้วว่าอยาก อยู่ในน้ำ
เอา เดี๋ยวทักไปได้ เรื่องมัน อะไรอยู่บ้างข้างในนะครับเดี๋ยวเราไปสำรวจด้วยกันครับผม โอ้ค้างแคล
แบทแมน
เป็นดินนะเหมือนกับมันเคยอุดปากถ้ำมาก่อน
อุดแล้วมันยุบนี่เนี่ยรอยยุบเห็นไหม
ใช่ใช่อุดแล้วมันยุบลงมาที่หลัง
ไม่น้ำมันลงมาเลย
ตรงนี้ก็มีนะวันนั้นอ่ะ
งูกาบากหางนิน
ตรงนั้นที่เราเจอใช่ไหม เดี๋ยวเจอตรงนั้น
สองช่องไปนี่
ตรงนู้นเหรอ
คือคือคือสมมติว่าเราทำสมมติทำอ่ากลายเป็น ท่องเที่ยวเชิงนิเวศคือคนเดียวไม่ใช่ เราคนเดียวตัวไปใช่ไหมเออ
ว่าเอาเอาเอาสไตล์นี้อย่างเดียว
แต่แต่มีอย่างเดียวไม่ใช่ตัวไป มาเรามีหลากหลายเรียนรู้
ต้องที่กี่ต้องทำนะ
เจอร่องรอยฟอสซิลเขี้ยวหมูป่านะประมาณสัก สิบห้าเซน ความยาวนะฮะ ตามแนวยาว ซึ่งอยู่บนระดับสูงจากพื้นที่เรายืนอยู่ในประมาณ เมตรเศษเกือบสองเมตรนะแต่ถ้าหากว่านับพื้นข้างล่างแล้วประมาณสักสี่ห้าเมตร นะครับ เป็นร่องรอยของธรณีกาลที่มีการเปลี่ยนแปลงของโลก แสดงว่าช่วงหนึ่งมีมีน้ำท่วมในละแวกบริเวณนี้
ตะลึงพบ กระดูกนะครับน่าจะเป็นชิ้นส่วน ฟันของสัตว์สักชนิดหนึ่งนะครับที่ ถ้ำแห่งหนึ่งในตำบลบ้านกลางนะครับซึ่งถ้ำแห่งนี้ก็ เป็นถ้ำที่ยังไม่มีการสำรวจมาก่อนนะครับนี่นะฮะ นี่ครับ
น่าน่าจะเป็นชิ้นเดียว
น่าจะเป็นชิ้นเดียวกันนะฮะ
ดูดูความยาวดูก่อน
ฝั่งนี้นะฮะ
เดี๋ยวเนี่ยดู
นะครับนี่คือส่วนโคนนะครับผมแล้วก็ ฝั่งนี้เป็นส่วนปลายนะครับผมเดี๋ยวดูความยาว
ดูความยาวเว้นนะครับเว้น
นะครับเทียบกับแว่นนะครับผม นี่ฮะ ยาวประมาณน่าจะเกือบเกือบสิบห้าเซนนะครับ นี่ครับ
แสดงว่ายังเพี้ยนอยู่
ผมไม่ได้ศึกษาเรื่องการเกิดของไอ้หินตาหนองวัวมาด้านเดียว
เออ
แต่ยิ่งที่แป้งแกบอกว่าแกส่งเอกสารมาให้ผมว่าแต่ว่าไม่เห็นส่งมาที หินตาหนองวัว
นู่นลูกข้าวมันจะได้ที่ตีเรื่อง
อ๋อได้โอเคมาดูไปพี่แต่มันมันมันมีแร่มาแทรกเคลือบเป็นสีดำเป็นหินแล้ว
อืม
มันเป็นร่องรอยของ
แต่ว่าข้างในมัน
กระดูกที่ค้างติดตามหินนั่นแหละต้องให้ทางธรณีวิทยาเข้ามาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ข้างล่างลงไปได้นะเนี่ย เล่นน้ำไปวันนี้เล่นน้ำไป
ตรงนี้อีกที่หนึ่งที่ยังหาไม่เจอ อันนี้เห็นก่อนเพื่อนเลยเลยทำให้
ไอ้นี่แต่คนดูมันใช่ดูเต่านี่รูมเยอะกว่านี้
แดงอะไรไฟแดงด้วย
น่าสงสัยเนี่ย
ตะกอนดิน
เออละคนดินทุก